สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ Tuition Now ขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลช้าง FA ครับเดินทางมาถึงในรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันนี้เรียบร้อยครับ คู่ของเราเกมจากทะเลหลวงสเตเดียมครับสุโขทัยเล่นกับเมืองทองครับคุณปวินพุทธสุรโรจน์และกับผมธีริศบรรนองสารับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับก็เป็นอีก
เกมเริ่มครับ ดูบอลของ สุโขทัยได้โจมตีใส่ต่อครับสีโรจน์เปิดโค้งมาได้โขกโอ้โหหลุดเองครับโอ้แต่ดูน่าจะมีธงครับจังหวะมาโขงบาโจ
จากบอลเปิดของบาโจที่สองคนทั้งมัตสึอิทั้งบาโจขยับจริงๆดูจาก
รัชนาธวางโค้งมาบอลเลยไปหมดบาโจโขกไม่ได้ครับโอ้โหบอลตกมาแล้วมันติดตัว เอาบอลมันสปินกับหลังครับมัตสึเล่นได้ครับมัตสึยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านมือของกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับสตรา เปิดมาเมลวิน แต่อกคคณะถึงก่อนเอาละครับโอกาสของเมืองทองคคณะดีดมาจะให้ที่ปรเมศวางเท้ายิงลูกนี้โอ้โห 1-0 เลยครับโอ้โหสุดสวยครับ จังหวะจบลูกนี้ของทางเมืองทองนะครับ
บอลที่ฝากมาโดยคัคณะและหลุดมาเลยนะครับเข้าเหลี่ยมขวาและซัดแบบไม่ต้องจับเลยครับโอ้ดึงจังหวะแล้วก็ หาช่องในการจบลูกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับปรเมศดึงหนีจากสลิงคานมานะครับลูกนี้
สิโรธกระชากตัดในมาแล้วครับสิโรธยัดมาจับขวายิงซ้ายโอ้ยไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจิตปัญญาที่สุด
สีโรจน์ตัดมาด้านในแล้วฝากมาให้ครับจับขวาและยิงซ้ายนะครับโอ้โห
ผู้มาเยือน เป็นซันกับคณะ กรวิทย์ มุมกว้างเปิดโค้งมาได้โขก 2-0 ครับโอ้โหวางใส่ศีรษะของเมลวินเนี่ยครับ
แล้วต้องชมลูกสูตรของเมืองทองลูกนี้เลยครับที่ดูจากเตะมุมตรงนี้ที่เล่นลูกสูตรนะครับคณะชิ่งคืนมาให้กรวิทย์นะให้มุมมันเปิดนะครับก่อนที่จะบรรจงหยอดเข้ามาตรงนี้โอ้โหวิ่งสอดมาหม่งถึงบอลก่อนภัทรพลนะครับ ตัวประกบของสุโขทัยก็ยืนกันไม่ดีด้วยครับตรงนี้
เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆหนีเข้ามาได้ครับรัชนาธ ให้มาฮิคารุมัตสึเอาจับแล้วพลิกได้มัตสึถึงก่อนแล้วแตะลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงโอ้โหจุดโทษครับ มาถึงก่อนครับฮิคารุมัตสึ
จะเป่าแล้วก็เป่าเลยเนี่ยครับโอ้จริงๆตรงนี้เนี่ย โอเคว่าฮิคารุมัตสึถึงบอลก่อนนะครับแต่ว่า
บาโจวิ่งเข้ามาซัดโอ้โหมุมดิกเลยครับ 1-2 ครับ
แม้ว่าจะไปถูกทางนะแต่ว่าวิถียิงของบาโจเนี่ยก็ถือว่าคมกริบเลยประมาณครึ่งชั่วโมงมีไปแล้ว3ลูกนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยครับกิติพงษ์ไปถูกจริงครับแต่ว่า ยิง
เรียกว่าเอ้าแล้วตัดมาเอมิลโรบักเราเจอโกจุดโทษครับโอ้โห จุดโทษต่อเนื่องครับมาคือโรบักปาดหน้าเล่นได้ก่อนนะครับปราดอนอยู่ข้างหลังครับ
โอ้ยดูครับตรงนี้ครับที่ไปเกี่ยวกันเต็มๆแม้ว่าจะยั้งแล้วแต่ก็ไม่ทันแล้วครับเนี่ยครับขาไปเกี่ยวครับแม้ว่ามือจะกางนะครับ
โรบักดูเรียกจุดโทษให้กับทีมแล้วก็จะสังหารลูกนี้โอ้ 3-1 ครับโอ้โห ว้า
ส่วนเอฟเอคัพนี่เป็นลูกแรกของเขานะครับเลือกไปทางมุมซ้ายนะครับในขณะที่กิติพันธ์ก็พุ่งไปคนละทางครับ อ่านทางผิดนะลูกนี้เนี่ย
สตราต ตักมาครับเมลวินชงมาลูกนี้ปรเมศติดเครื่องแล้วครับปรเมศกระชากมาออกขวาให้กับเมลวินนะครับด้านในมีเพื่อนไปรอแล้วมองด้านไกลมองเปิดมาแล้วเอาบอลลงซัดติดเซฟเอ้าโอ้โห super save กิติพันธ์นะครับจังหวะยิงกรวิทย์ยังเป็นจตุรพัฒน์อีกทีก็ติดอีกทีนึงไม่ได้เอาโอ้โหยังไม่ได้ลูกสี่ครับเมืองทอง เข้าในมาครับกรวิทย์เบิ้ลเร็วแล้วให้ที่คณะได้เดียวกับกิติพันธ์ครับโอ้โหไป 4-1 แล้ว โอ้โหจังหวะเล่นวันทัชครับเมื่อสักครู่ของเมืองทองครับ4-1
ดูว่าจาก ตรงนี้ครับที่เล่นจังหวะเดียวครับโอ้โหแล้วคณะนี่หลุดจากกับดักล้ำหน้ามาได้ครับก่อนที่จะเอียงซัดลูกนี้นี่หลอกยิงเสาแรกด้วยนะครับ โอ้โหเมลวินแล้วตรงนี้นี่กรวิทย์นะครับที่ต่อมาจังหวะเดียวครับ โอ้นี่ทำสวยทุกลูกเลยครับสำหรับเมืองทองเนี่ย
ดูตักลูกนี้ระยะมันใกล้ครับยิงไม่ง่ายครับ เตะขึ้นมาก็น่าจะจบแล้วครับ45นาทีแรกครับเป็นเมืองทองออกนำสุโขทัย 4-1 ครับ ตอกส้นมาลูกนี้ให้กับมัตสึได้เปิดโด่งมามีมาเตอุสเลยครับโอ้โหบอลมันโด่งไม่นิดเดียวครับมาริอุสฟอสนารี
เทงมันโดนไม่ค่อยเต็มศีรษะเท่าไหร่นะครับ เจอตามมาประกบติดสลัดมาได้แล้วด้วยนะครับ หนีจากทรงวุฒิมาได้แล้วแต่ว่าจังหวะมงนี่หลุดกรอบไปครับบอลที่มาสึอิฝากมาให้นะครับ
ทัศนพงษ์วางโค้งมามาตุสได้โขกเอาแล้วครับมาแล้วสุโขทัยโดยมาเตอุสอเมซงหวีดยาวโอ้โหแบบนี้ โดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะครับ
จาก ฟรีคิกที่เปิดเข้ามา โหก็ทันเหลื่อมก็เหลื่อมประมาณครึ่งตัวครับนิดเดียวครับ
เอลมิลโลบัก เล่นกับพิชาครับโลบัก sprint ไปแล้วพิชาให้โอ้โหกดมาแล้วครับจังหวะควบ speed มาของไอบิลโลบักนะครับปรเมศไปรอในกรอบปาดมาครับปรเมศได้ยิงครับหลุดกรอบ โอ้มีตัวบล็อกมาด้วยครับของสุโขทัย
ติด speed มาสุดตัวเหมือนกันครับสำหรับโรบักตรงนี้เนี่ยแล้วจ่ายต่อมาจนถึงนะครับ
นะครับโลบัก <laughs> ให้คาคณะสเต็ปหนีออกด้านนอกครับคาคณะคำยก ยังไม่เปิดนะครับ คณะโยกหลอกล่ออยู่พาตัดในเข้ามาคณะขึ้น เอาดูพลิกยิงจ่อปรเมศแตะแล้ว 5-1 ครับโอ้โห เลือดเย็นจริงๆครับลูกนี้ ดูฟรีคิกของเจ้าถิ่นก่อนนะครับ ทัศนพงศ์วางมา บอลยังไม่ได้แล้วขวาได้กดเอาแล้วครับมาเหมือนกันครับ 2-5 ครับสุโขทัยเลยมาจากฮิคารุมัตสึครับ
มาได้หลังจากเสียลูก5ไปไม่กี่นาทีนะครับ ปุ่นดูอีกครั้งหนึ่งครับจากฟรีคิกที่หยอดเข้ามาเนี่ย จริงๆมีเหลื่อมๆสำหรับบาโจ้แต่พอฮงหม่งสกัดมาเนี่ยไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเล่นก็เลยมองว่าไม่ได้ เป็นจังหวะล้ำไปแล้วบอลมาเข้าทางของมัตสึอิพอดี
ส่งวุฒิอีกทีหนึ่ง ภัทรพล ปรเมศ ติดเครื่องโอ้โหแตะหนีอับดุลนาฟิดครับปรเมศจีใส่ปรเมศกระชากมามุมแคบๆปรเมศล็อกมาปรเมศอีกทีหนึ่งไหลเมลวินติดเซฟครับโอ้โห กิติพันธ์แสนสุขยังเซฟได้ครับเสียบอลกลางทางไม่ได้นะครับสุโขทัยเนี่ยถ้าเสียจากนี้อันตราย ยังบล็อกอยู่เอาเป็นเจ้าถิ่นเก็บได้เอาครับกระชากพาขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟอีกแล้วครับโอ้อภิชาติเด่นหมานติดกิติพงศ์ เพื่อนขึ้นหน้าหมดแล้วครับทัศนพงศ์วางเปิดพุ่งๆมาทางขวา อภิชาติทันด้วยครับได้เปิดได้ด้วยแล้วลอยมาโขกเด่นๆครับลูกนี้โอ้บอลออกไปแล้วหรือเปล่า โอ้โหเหมือนได้ยินเสียงนกหวีด <laughs> ไม่ได้ครับบอลออกไปแล้ว
จังหวะควบขึ้นมาของอภิชาตินะครับ แต่ดูมุมนี้ก็
แล้วก็จบเกมครับเป็นเมืองทองครับเอาชนะสุโขทัยไป 5-2 ครับ